สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกีฬาซีเกมสักนิดหนึ่งซึ่งแน่นอนเรื่องของกีฬาซีเกมก็มีประเด็นในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกุนขแมร์ซึ่งประเด็นกุนขแมร์เนี่ยครับทำให้เกิดความตึงเครียดแล้วก็เกิดความขัดแย้งอะไรต่างๆ นานามากมายในระหว่างไทยกับกัมพูชา มีการพูดถึงเรื่องการเคลมเยอะแยะครับเรื่องของชุดเรื่องของก็คือชุดไทยครับเรื่องของโขนเรื่องของศิลปะการต่อสู้ ไปจนเรื่องละครเยอะแยะนะครับ ก็มาจากเรื่องนี้แหละเรื่องกุนขแมร์เลยโดยนายคนเนี้ยนายวัดจำเริญเนี่ยก็เขาก็พูดไว้ล่าสุดนะครับ ก็เรียกว่าอาจจะทำให้ชาวไทยเดือดอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ซีเกมซึ่งนายวัดจำเริญบอกว่ามันไม่ใช่ลิขสิทธิ์มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะครับเขาบอกว่าเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันไม่ได้ถึง 28 ล้านบาทหรอกแต่ว่าในแต่ละประเทศก็อาจจะไม่เท่ากันโดยสรุปนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่เนี่ยไทยก็น่าจะโดนเยอะที่สุด ซึ่งตรงนี้ทำให้แฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็คนไทยทั่วไปซึ่งติดตามซีเกมค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบเรตติ้งระหว่างซีเกมเอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกเกมต้องบอกว่าซีเกมเนี่ยสูงสุด เพราะว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่ชาวประเทศไทยเนี่ยหวังว่าจะครองเจ้าซีเกมถ้าไม่ได้เป็นเจ้าซีเกมก็อาจจะเป็นที่ 2 อาจจะแพ้เจ้าภาพประมาณนี้ แน่นอนนะครับว่ากีฬาเอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกเกมเนี่ยเป็นกีฬาที่ใหญ่กว่า แต่ว่าเราเข้าไปชิงชัยน้อยกว่าเรตติ้งก็เลยเป็นไปตามนี้นะครับซีเกมจะดีที่สุดเอเชียนเกมรองลงมา แล้วก็เรื่องของโอลิมปิกเกมก็จะเรียกว่ารองลงไปอีก แล้วซีเกมแล้วคนไทยจะดูเยอะเหมือนเป็นการคืนความสุขให้คนไทยครับ ดูกีฬาได้เหรียญทองนักกีฬาก็ได้เงินอัดฉีดก็มีความสุขกันไปแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่แค่แฟนกีฬาเท่านั้นชาวไทยก็เหมือนกันที่อาจจะ <laughs> ปีนี้นะครับเหมือนกับว่าครั้งนี้นะครับเหมือนกับว่าเป็นเอกฉันท์เลยว่าไม่อยากดู เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดมาแล้วก็เอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้นะครับ เพราะเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะถ่ายทอดอะไรมาให้ดู เท่าที่จำได้เนี่ยเหมือนกับว่าถ่ายทอดมาประมาณ 16 ชนิดกีฬาจาก 36 ชนิดกีฬาที่มีการแข่งขัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งอะไรมาให้เราดูก็ไม่รู้ครับอย่างเช่นเทควันโดเกาหลีเหนือหมากรุกพื้นบ้านของเขาหรือกุนขแมร์อะไรต่างๆนะครับมันก็คงจะไม่สนุกก็เรียกว่าเป็นประเด็นกันไป คืออย่างที่ทราบนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเขาเรียกค่าลิขสิทธิ์ 28 ล้าน แต่ว่านายวัดจำเริญนายคนนี้นะครับที่เรียกว่าก่อประเด็นขึ้นมาก็บอกว่า ปฏิเสธเข้ามาปฏิเสธนะครับ แต่ว่าทางการกีฬาหรือกกทเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่ามันเป็นราคาที่สูง ซึ่งราคาจริงๆเนี่ยราคาที่ ออกมา 28 ล้านบาทไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นราคาที่สูง ซึ่งใกล้เคียงกับตัวเลข 28 ล้านเลย แต่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่กันแน่ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดทำไมค่าธรรมเนียมหรือค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมหนนี้จึงแพงทั้งๆที่ปกติแล้วซีเกมจะไม่มีการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด คิดเป็นเพียงค่าธรรมเนียมเช่นซีเกม 2021 ที่เวียดนามก็คิดราคา10,000 เหรียญหรือ 350,000 ส่วนซีเกม 2019 ที่ฟิลิปปินส์ก็คิดแค่ 5,000 เหรียญหรือ 175,000 แต่ต้องบอกนะครับว่าเขาบอกว่า ฝั่งวัดจำเริญเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลิขสิทธิ์มันเป็นค่าธรรมเนียมก็แตกต่างกันไป ซึ่งตัว คุณก้องศักดิ์ยอดมณีครับซึ่งก็เป็นเลขาคณะกรรมการจัดซีเกมเขาก็บอกว่าตัวเลขเนี่ยไม่ใช่28ล้านแต่ก็ใกล้เคียงก็ไม่ทราบว่าไอ้ใกล้เคียงเนี่ยเท่าไหร่ก็น่าจะหลัก20กว่าล้านแหละแล้วก็ล่าสุดนายวัดจำเริญก็ออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาไม่ใช่ตัวการที่จะกำหนดราคานี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเจรจาและมูลค่าทางการตลาดเราทำตามมาตรฐานซีเกมเสมอประเทศที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่าก็จะต้องจ่ายราคาสูงกว่ามันสมเหตุสมผลกำหนดราคาที่ตายตัวไม่ได้ผมหวังว่าสื่อรวมถึงประเทศอื่นๆจะเข้าใจในเรื่องนี้นี่คือคำพูดของวัดจำเริญนะครับก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมเยอะจริงๆเลยตั้งแต่มาพูดเรื่องกุนขแมร์นะครับก็ทำให้เรียกว่าเกิดความขัดแย้งอะไรต่างๆนานาเลยแล้วก็จนถึงตรงนี้แต่ว่าชาวไทยโดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ดูก็ได้นะไม่ดูก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ก็คงจะต้องเป็นเอกชนที่ต้องซื้อไปแต่ถ้าซื้อเนี่ยก็นั่นแหละครับผมไม่รู้จะได้ดูอะไรบ้างมันอีกอย่างหนึ่งมันมีกฎ must have must carry ซึ่งตอนบอลโลกนี่เราก็เรียกว่าเกือบแย่ไปทีหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ที่ทางฝั่งกัมพูชาก็รู้กฎนี้เช่นกันนะครับก็เลยโกงราคาแล้วเราต้องซื้อแต่จริงๆถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเอกชนไหนก็อยากได้ก็เอาไป20กว่าล้านนะ24ล้านนะครับผมว่า น่าจะคืนกำไรแหละเพราะว่าเอาไป ทำการถ่ายทอดสื่ออะไรต่างๆสปอนเซอร์น่าจะมีเยอะแหละเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเรตติ้งซีเกมนะจริงๆแล้วดีมากแต่ว่าครั้งนี้เราก็ทำให้เห็นนะครับว่ากัมพูชานี่เหลี่ยมเยอะมากครั้งหน้าซีเกมที่ประเทศไทยนะครับก็ต้องดูว่าไทยจะเรียกคืนเท่าไหร่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ